ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับ สามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @at11 เท่านั้นนะครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลเยอรมนีลีกาโททอลคัพนะครับอย่างคู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้นะครับไบเยิร์นมิวนิกนะครับถล่มไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ทายกิจกรรมถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับเพียงแอดไลน์ @at11 เท่านั้นนะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างคู่โรเซนบอร์กนะครับพบกับฮัมมาบี้นะครับคู่นี้นะครับจบเกมไปด้วยสกอร์0-0นะครับต่อไปคู่ที่2นะครับสปาริตคาวนานะครับพบกับอาด้านะครับคู่นี้นะครับอาด้านะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอย่างคู่ฮักเคนนะครับพบกับเอสเคบานนะครับคู่นี้นะครับเอสเคบานนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับต่อไปคู่ที่2นะครับ CFR คูนะครับพบกับ Sporting บาก้านะครับคู่นี้นะครับบาก้านะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปมาดูคู่ที่3นะครับลานาคานะครับพบกับลีเกียวาซอนะครับคู่นี้นะครับลาคานานะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์4-1นะครับต่อไปคู่ที่4นะครับเฟลิกซ์สตัตนะครับพบกับมิเทลแลนด์นะครับคู่นี้นะครับมิเทลแลนด์นะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับอย่างคู่พอร์ตเวสนะครับพบกับคาร์ดิฟ FC นะครับคู่นี้นะครับจบเกมด้วยสกอร์0-0นะครับและสำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ